เปิด ห้า เรื่องชวนอึ้ง ไฮโซประณัย แฟนใหม่เต้ว ณฐพรจ้า เป็นนางเอกจากช่องบิ๊กสามที่กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมาก เห็นทีจะหนีไปไม่พ้นนางเอกสาวเต้ว ณฐพรเตมีรักค่ะ ที่ได้ประกาศเลิกลากับแฟนหนุ่ม คบหาดูใจกันมาถึง สิบสี่ ปี ล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาได้ออกมาแฉค่ะ บอกว่า ไฮโซที่กำลังคบหาดูใจกับสาวแต้วคนนี้สนิทกับมดดำ เป็นแฟนเก่าวุ้นเส้น ที่อายุน้อยกว่า ตอนนี้เป็นแฟนกับแต้ว คุยกันมาสักพักแล้ว งานนี้จึงทำให้ชาวเน็ตนั้นต่างเดากันแหละค่ะว่า น่าจะเป็นไฮโซหนุ่มคนนี้แน่ๆเลย นั่นก็คือไฮโซประณัย น้องชายของไฮโซพก แฟนของสาวอ้ำ แถมยังเป็นแฟนเก่าของสาววุ้นเส้นอีกด้วยค่ะล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ ทางด้านพี่สาวแต้วได้ออกมาโพสต์ถึงข้อมูล เรื่องความรักน้องสาวตัวเองบอกว่า แต้วกับต้น ความคบหากันมานาน แต่ยังมองสเต็ปต่อไปไม่ชัด เลยพูดคุยกันด้วยดีว่าจะถอยความสัมพันธ์ เลิกกันดี และยังห่วงใยกัน พอเริ่มเปิดใจคุยกับคนใหม่ที่เข้ามา นั่นก็คือฮีประณัย แต้วเลือกที่จะบอกต้นเอง เพราะไม่อยากให้รู้จักปากใครและแต้วก็บอกวุ้นเส้น ซึ่งเป็นแฟนเก่า เพราะว่าห่วงความรู้สึกเขา เคยเจอกันหลายครั้ง เลยไม่อยากให้รู้จักคนอื่นด้วยเช่นกัน สำหรับไฮโซประณัย โปรไฟล์จะเลิศแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ ในเรื่องของการศึกษานั้นบอกได้เลยนะคะว่าจบมาจากโรงเรียนบางกอกพัฒนา บินไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลีย จนจบปริญญาตรี สาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น การทำงานณปัจจุบันกำลังดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัทสยามเอสแบนจำกัดค่ะ โดยให้บริการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีรถยนต์ ในส่วนของไลฟ์สไตล์นั้นนะคะ ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าเป็นผู้บริหารระดับที่ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าอายุน้อยคนนี้ วันว่างจากการทำงานเขาก็มักจะไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆ ทั้งในยิมและกลางแจ้งค่ะ สำหรับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้โปรดปรานมากที่สุดก็คงจะเป็นการลงภาพท่องเที่ยว รวมถึงลงภาพอาหารอยู่บ่อยครั้งค่ะ ความรักไฮโซประณัยนั้นเคยปลูกต้นรักกับนักแสดงสาวสวยอย่างวุ้นเส้น แต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปค่ะ เมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว และครองตัวเป็นโสดมาสักระยะ พอมาปีนี้ก็มีข่าวค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในส่วนของประวัติทางด้านการทำงานและการศึกษาและอื่นๆอีกมากมายก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ